เห็ดไข่จังว่าเห็ดไข่เห็ดผึ้งครับผมส่วนตอนนี้บรรยากาศอาหารการกินครับ
อาหารแนวกินนี่
เห็ดไข่เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ไทยเห็ดไทย จานเท่าไหร่อันนี้ จานละร้อยกับสองร้อยอันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
จานละหนึ่งร้อยกับสองร้อยบาทพี่น้องอาหารการกินครับเห็ดไข่ส่วนมากเข้าไปย่างไปปนนะนะครับผม มามะม่วงสุกแล้วครับผม มะม่วงสุกผักส่วนทั้งนี้บรรยากาศครับผักด่างขมยังมีอยู่ครับผม
อ่อนจังหวะมันรวมอย่าง
ผักด่างขม ปลาแดกนัวปลาแดกแซ่บครับผมโซนทางนี้
เขาปิดเทอมแล้ว
ปลาแดกนัวปลาแดกแซ่บของพ่อแม่เราจะขอเจ้าประจำครับ ต้นบักซีดาครับผมพี่น้อง ว่าจะเป็นบักซีดา ซีดาถุงละยี่สิบบาทก็จะเป็นบักพริกบักเขือ
โลร้อยโลกว่า ถุงละห้าสิบ
หัวบัวพี่น้อง หัวบัวถุงห้าสิบบาทครับป้าตัวถูกแห้งอีดีบรรยากาศอาหารการกินครับผมส่วนท่านนี้กระชายครับว่าจะเป็นมกหน่อไม้ครับผม ส่วนมกหน่อไม้หนังเข้มครับ หนังเข้มเป็นหนังเข้มบ้านกุสิมนะพี่น้องเด้อว่าจะเป็นมะม่วงสุกตะไคร้ครับผม
ทำแล้วแล้วข้าวเจียน้อยๆมันเลยบ่
โรตีไส้แตกครับผมโซนทางนี้ โรโตเกียวโตเกียวไส้แตกพี่น้องบรรยากาศอาหารการกินครับก็จะเป็นมะกล้วยสุกหน่อไม้ครับพี่น้องหน่อมะไง หน่อมะไงหน่อสามสิบบาทครับผม หลายแห่งครับผมบรรยากาศอาหารการกินครับ ปลาแก้วครับผมว่าจะปลาแก้วปลาย่อนพี่น้อง อันนั้นหอยที่มันแกะกันนี่นี่ก็มีว่าว่าปลาบึกครับผม อันนี้เห็ดขมครับพี่น้อง เห็ดขมก็พอเรา เห็ดขมหนอหวายครับผมครับผมแม่เอาเลยเส้นแสบครับเพราะว่าสิเป็นเขียดแห้งมันครับพี่น้อง เขียดแห้งนะแม่ขี้โปมนอ อ่าตัวผมไข่บัวแดงแล้ว สวยงามแมงขี้โปมพี่น้อง แมงขี้โปม เป็นจานเป็นจานเลย จานละหนึ่งร้อยบาทก็มีพี่น้องจานละห้าสิบบาทก็มี เห็ดเพาะ เห็ดเพาะโซนทั้งนี้ ฝ่ายกับหนังน่าจะฝ่ายกับหนังรวมกัน สองร้อย สองร้อยแปดสิบบาทพี่น้องเลย เห็ดเพาะฝ่ายอ่อนๆมาครับ บรรยากาศอาหารการกินครับผม ตะไคร้พี่น้องตะไคร้ผักหอมครับตะไคร้มันก็งามมัดของใหญ่เลย ว่าจะเป็นผักพายครับผมผักพายขาอ่อนพี่น้องถุงเอาไปกินกับป่นกับแจ่วครับผม สอนบักกล้วยอันซ้อนบักกล้วยเพิ่นครับผมมีบักใหญ่เลย เนื้อแดดเดียวพี่น้อง
เนื้อก็มีหมูก็มีจ้า
เนื้อก็
เดี๋ยวได้ชิมได้เลย ฟรีครับ
หมูยอหมูยอแท่งครับผมบรรยากาศสิ้นหมูบ่เป็นหมูหมูยอหนังครับพี่น้อง อาหารการกินครับตลาดนัดไทย-ลาวบ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมือง นครพนมครับผม สินค้าเกษตรขายดีครับผมพี่น้อง ตะไคร่มัดบักใหญ่ๆพุ่นโอ้ยพุ่น ตะไคร่มัดใจแห้งนี่ อืม มัดละสิบบาท มัดละสิบบาทพี่น้องมัดบักใหญ่ๆนึงว่าจะเป็นผักหอมส่วนผักหอมหมออื้อพุ่นครับผมพี่น้อง บรรยากาศ ส่วนทางบนครับผม
บ่มีบ่
ผัดไทยพี่น้องผัดไทยแต่พอเรา ผัดไทย
นี่ไง
แซ่บๆพี่น้องผัดไทยผัดแบบสดๆเลย
โอ้ยเพียงอยู่เนาะ
ถุงถุงละยี่สิบบาทก็มีพี่น้อง ผัดไทยเป็นห่อเป็นถุงเป็นกระขายครับเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทครับผัดไทยเจ้าเจ้าประจำครับวันนี้เพิ่นมาตลาดบ้านนาดครับพี่น้อง ปกติอยู่ท่าพนมพอแล้วก็ไป สมมันครับผม สมปลาสมสมปลาสมปลาซีอิ๊วข้ามพี่น้องอาหารการกินถุงละห้าสิบบาทก็มี ปลาสมพี่น้องเลย ปลาสมโนหัวเป็นถุงถุงละหนึ่งร้อยบาทเป็นกองกองละห้าสิบบาทก็มี
เฮ้ย เท่าไหร่ฮะ นี่เด็กคือกัน
หมักพริกถุงละยี่สิบบาทถุงละสิบบาทก็มี พริกอ่อนๆมันครับผม หมักพริกทำไมว่าพริก พริกถุงละยี่สิบบาท มีหลายแห้ง ว่าจะเป็นส่วนไหนจะเป็นผักหน่อไม้มะกล้วยครับมะม่วงปลาทุนว่ามักใหญ่ด้วยมะม่วงเพิ่นครับว่าจะเป็นตะไคร้มัดละยี่สิบบาท เป็นมัดมัดละยี่สิบบาทตะไคร้เพิ่น มะกล้วยงามๆครับพี่น้อง
เอาเฮ็ดละหมู่สิบ่สบายใจ
แมงควรเจ้าเนาะ
ข้าวจีข้าวจีแสบพี่น้องก้อนละสิบบาทครับผม ข้าวจีต้องไปกินพริกผงข้าวคั่วครับบักตองมีแล้วพี่น้อง บักตองเริ่มมากระท่อน งอโรงเรียนพี่น้องโลสามสิบห้าบาท บรรยากาศอาหารกินสามโลห้าสิบบาทครับผม อาหารการกินแบบตลาดนัดไทยลาวป้าถูกพี่น้องแคบหมูผมแค่แคบหมูถุงละห้าสิบบาทได้นี่ว่าจะเป็นก้อยขมตรงแสบครับ ก้อยขมตรงแสบมันสุมหนัง หนังทีนก็มี
โมเมนต์ล็อกเกอร์เนาะแต่เรากินเล็กเนาะ
โลสามสิบห้าบาทครับผมว้าถูก
จุดห้า
เงาะโรงเรียนโลละสามสิบห้าบาท
ร้อยแปดสิบบาท
เลือกเอาเองได้ครับพี่น้อง
โลเท่าไหร่วะนี่ อันนี้เรา
ทุเรียนหมอนทองโลโลละ ยี่สิบบาททุเรียนโซนทางนี้ ผักหอมแบงหอมแบงกระเทียม บรรยากาศอาหารการกินครับหลายๆเด้ ขนมไข่เต่าครับพี่น้อง ขนมไข่เต่า ร้านหน่อใหม่เป็นครับหน่อใหม่ที่คนแกงแล้วสุดพร้อมเอาไปแกงเลยถุงละยี่สิบบาท ที่เพิ่นเอาไปแกงมะนาวหลายเม็ดว่าซั่น พร้อมเอาไปแกงพี่น้องพอได้มาพอได้สอบ แกงหน่อใหม่ ผักผักปังบ่พี่น้องเอิ้นผักปังสดๆเลยผักหอมบัวเลยไปโทษเท่านี้มะนาวถุงละสิบบาทพี่น้องเอ้ยอาหารการกินหลายแฮง อาหารทะเลที่ขายดีพี่น้องเป็นจานจานละหนึ่งร้อยบาทก็มีอาหารทะเลเพิ่น ผู้สนับสนุนเพิ่นพี่น้อง ผู้สนับสนุนเพิ่น อาหารทะเลที่ขายดีสุดก็ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้ออาหารทะเลที่ขายดีอันดับหนึ่งเลย ในตลาดคลองถม บ่ว่าจะเป็นตลาดคลองถมตลาดนัดขายดีครับพี่น้องอาหารทะเลนี่ เนื้องัวครับน้องเนื้องัวเอาไปซอยได้ครับนะครับ อาหารการกินครับผมเป็นเอาไปเอาไปย่างอะไรครับพี่น้อง ส่วนท่านนี้เนื้อหมู ปลาตัวเนื้อหมูเพิ่นครับพี่น้องบ่เด่นหมูครับผมบ่เด่นหมูบ่ไข่หลังส่วนท่านนี้บ่สิเป็นตับเป็นไส้หมูไส้อ่อนไส้แก่เลือดสดๆครับพี่น้องเลยผมปลา ตัว เป็นตาสะออนพี่น้องหลายแห่งบรรยากาศครับ เขาแถวสื่อเนื้อหมูได้เลยพี่น้อง โอ้หลายแห่ง บรรยากาศอาหารการกินตลาดนัดบ้านนาตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผม ส่วนนี้จะเป็นอาหารทะเลปูครับผม อาหารทะเลว่าจะเป็นกระปู ปลา ปลาหมึกครับผมว่าจะเป็นกุ้งปลาตัวหลายแห่งยังเนาะส่วนทางนั้น เห็ดเผาะพี่น้องเลย ส่วนทางนั้นเห็ดเผาะ ส่วนทางนี้มีทั้งน้ำ เจ๊ก ปลาตัวเห็ดเผาะละโลร้อยแปดสิบบาทส่วนทางนี้ สนับสนุนครับผม
อ่อนซ้อน โลละโอ้สองร้อยเนาะสองร้อยเนาะขอโทษขออภัยจ้ะ
อ่าส่วนเฮ็ดเพื่อเราคิดเฮ็ดเราถือแค่นี้ดีพี่น้อง
ปากแห้ง
โลละสองร้อยบาทต่อสั่น
สองร้อยจ้ะสองร้อย
โซนเท่านี้ บรรยากาศครับผู้สนับสนุนบนเต็มเลยพี่น้องเลยเฮ็ดเพาะ
แม่มึงแม่พี่น้อง
ก็สะอ่อนไผอยากไล่อยู่โซนข้างบนนะครับเด้อ
อ่ะสองมือเลยนะคะสองมือเลย
ผู้สนับสนุนแม่ค้าขายอยู่สิบ่ทัน
โลหนึ่งจ้าของไปเหรอ
ผู้สนับสนุนมันครับพี่น้อง
ของไปเหรอนี่ เอาเท่าไหร่คนสวย
หนังว่าจะเป็นหนังเข้มเฮ็ดเพาะครับผมอะโวคาโดพี่น้องหมักไหนถุงละยี่ถุงละถุงละยี่สิบบาทพี่น้องมาไหนเพิ่น ลูกไหนแต่ว่าลูกเซอรี่ลอยครับผมบรรยากาศอาหารการกิน เป็นลูก เป็นถุงถุงละยี่สิบบาทว่าจะเป็นผักครับผมผักบุ้งแก้วพี่น้องเงือกงามมีดี สมผักแซ่บๆว่าซั่นสมผักอาหารสุกครับผมโซนเท่านี้บรรยากาศอาหารการกินครับ มะเขือว่าจะเป็นมะเขือสมผักพี่น้องโซนเท่านี้ มะเขือสมผักอันนี้น่าลอกข้าพี่น้องลอกข้าอ่อนเอาไปกิน กับลาบกับกับปุนกับเจียวครับผม
ใส่ถุงไว้ตู้เย็นไว้แก้ยายมาเพี้ยนโอ้
หัวปีก็มีบ่สิเป็นหมาก
แน่นอน
ฟักอืม
แม่นี่ที่สาม
ในคาหน่อยครับผมโอ้มะเขือเป็นจานเลยครับจานละยี่สิบบาทครับ
ไม่เห็นคนย่ายเลยจ้า นี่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 
ในโซนศาลาพี่น้องโซนข้างบนเด้อพี่น้องเด้อโซนนี้จะเป็นอาหารแบบบ้านๆเฮาของพี่น้องทั้งบ้านนาครับปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง เอ้ยตัวใหญ่แฮงเด้อ
เริ่มใหญ่แล้วอยากให้ของอยากให้ให้ของจะชิงของไม่เป็นหรือยังจะชิงของไม่เป็นถึงจะให้จะชิง เนาะแบบหน้าบิดน้ำตาอยู่ไปอยู่ในมุม
สนับสนุนผมเต็มไม้เต็มมือเลยในโซนศาลาก็ขายดีเด้ตรงนี้จะเป็นโซนตะขางโซนศาลาก็ขายดีสวยเป็นผักบอมะหอย หมกบวบครับพี่น้อง มะหอยก็มีหลายว่าจะเป็นเปลือกครับผมมะถั่วสดๆเลยจากพี่น้องบ้านนาตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมท่านนี้ขี้เหล็กที่เพิ่นต้มแม่แดวก็มีครับผมพี่น้องขี้เหล็กที่แม่แล้วต้มไปบ่ขี้เหล็กมุกหน่อไม้ครับ
เขาก็จะขาย นี่ก็จะขาย
ไม่มีคนจอกันจัง
ตำบักหุ่งแซ่บครับผมพี่น้อง นี่นี่ เห็นได้ของอะไรพี่น้อง
รถไปฮอดอัน สามแยก
ถุงจะบาทครับแม่
ห้าบาท
ยี่สิบบาทเอาถุงหนึ่งครับ กระปูรองพี่น้องเลยกระปูรอง กระปูรองได้แซ่บๆใส่แต่ตำบักหุ่งครับผมนี่ปลาแดกนัวปลาแดกแซ่บปลาแดกตำกันมา อันนี้มกยังก่อนแม่
หน่อไม้
มกหน่อไม้ผสมเมล็ดกระถินพี่น้องบ่ว่าจะกระถินมะม่วง เลขกฐินเป็นถุงไผมักไว้ใส่ตำสมพี่น้องเอ้ยเลขกฐินที่เพิ่นแกะให้แล้วทั้งหมดช่วงนั้นจะเป็นผักครับ ผักแบบสดๆเลยผักว่าจะเป็นผักหอมผักกะเพราสีม่วงสีเด็กกะเพราพื้นบ้านเฮาพี่น้องอาหารการกินเพิ่นโอ้ยหลายเด้ลูกค้าเพิ่นก็มาหลายช่วงมื้อนี้คันยามสายๆมาลูกค้าสิหลายครับพี่น้องบรรยากาศอาหารการกินนี่หลายคัก พี่น้อง สี่แยกพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนครพนมซ้ำนี่นะครับผมถ้ามักก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมคลิปนี้เอาไปส่ำนี้ครับผมคลิปนี้เอาไปส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวคือประกอบนะค่ะ เออประกอบ